บะบะบิการละคร ภูมิใจนำเสนอ ศึกสองนรี
โอ๊ย ทำไมเราเป็นคนสวยที่หน้ามันแบบนี้อะ โอ๊ยซับมันก็หมดอีก
อุ๊ย
เอ้ากลับมาแล้วเหรอน้องนภา
ตกใจหมดดำรงว่าผีบ้านผีเรือน
จะใครได้ล่ะแล้วไปไหนมาเนี่ย
ก็ไปเขาสั่นมาใกล้ๆนี่เอง ไปซื้อแป้งมา แป้งของขาวมณีใช้ดีๆนะเธอ
เธอที่ช็อปยังมีอยู่อีกไหมเนี่ย
หมดแล้วที่วสันต์คือหมดเกลี้ยงเลย เพราะว่ามันฮอตฮิตมาก
ฉันก็ว่าละงั้นฉันขอนะ
อ้าว เธออยากได้เหรอ
ใช่ฉันอยากได้มากกระดาษซับมันฉันก็หมดพอดีอ่ะ
ไม่ได้มันเหลืออันเดียวเอง
ฉันขอนะ
ไม่เอา
ฉันขอดูข้างในก่อนก็ได้
นี่นะดำรงมันดีมากเลยแป้งขาวมณีเนี่ยคืออยากจะบอกว่า
โอ้ยขอบคุณนะ
ฮะดำรงเอามา
ก็เอา
โอ้น้องนภา
ของฉัน ฉันขอ
อยากได้นักใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวฉันใช้ให้เลย
โอ๊ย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 เจ็บ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เป็นไง ไม่ได้มันเหลืออันเดียวเอง
ฉันขอนะ ก็เอา
น้องนภา
ฉัน
เฮ้ย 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 หน้ามันเนียนขึ้นเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงด้วย
ไม่มันแล้วด้วย
โอ้ my gosh ซื้อจากไหนเนี่ย
วสันต์ทุกสาขาเลย
เลิศ
ลุย
เฮ้ย
และหน้าคือไม่ลอยด้วยนะ
ดีงาม
ขาวมณี ขาวใสไม่ง้อซับมัน